ถ้าคุณกำลังยิงแอด Facebook แบบข้อความอยู่นะครับ และอยากจะหากลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ จริงๆ ในการยิงแอดนะครับ วันนี้พิเศษสุดๆครับ ผมจะแสดงวิธีการสร้างกลุ่มเป้าหมายเจ๋งๆ ให้คุณดูครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี jump dot co dot th ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งเลยนะครับ งานของผมก็คือผมมีหน้าที่ค้นหาทุกวิถีทางที่จะทำให้คุณคุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับสำหรับคุณคุณที่ยิงแอด Facebook แบบข้อความอยู่นะครับ แล้วก็อยากจะลองหากลุ่มเป้าหมายใหม่ๆในการยิงแอดนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอกลุ่มเป้าหมายที่ชื่อว่า Lookalike ครับ หรือกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกัน แต่เป็นระดับ Advanced นะครับ เราจะ Lookalike คนที่เคยส่งข้อความเข้ามาใน Inbox ของคุณนะครับหวังว่ากลุ่มเป้าหมายนี้คุณอาจจะนำไปลองใช้ และดูซิว่ามันจะช่วยเพิ่มยอดขายให้กับคุณหรือไม่ครับ ก่อนจะเริ่มสร้างกลุ่มเป้าหมายตัวนี้นะครับ เรามาทำความรู้จัก Lookalike ก่อนนะครับ Lookalike ก็คือเราพยายามจะบอก Facebook ให้ไปหากลุ่มคนอื่นๆเข้ามาอีก โดยที่เราตั้งกลุ่มคนที่เราต้องการไว้เป็นเหมือนเป็นต้นฉบับและให้ Facebook ไปหากลุ่มคนอื่นๆอีก ตอนนี้ต้นฉบับของเราคือกลุ่มคนที่เคย inbox เข้ามาในกล่องข้อความของคุณนะครับ อาจจะเป็นลูกค้าเก่าคนที่สอบถามเข้ามาและยังไม่ซื้อ เราได้กลุ่มคนเหล่านี้มาแล้ว จะให้ Facebook ไปควานหามาอีก หกแสน คนที่มีลักษณะเหมือนกลุ่มคนเหล่านี้นะครับ เพราะเราหวังว่าคนที่มีไลฟ์สไตล์เดียวกัน คนที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน มีอะไรที่คล้ายๆกันเนี่ย อาจจะสนใจในสินค้าหรือบริการของคุณเหมือนกับคนที่ inbox เข้ามานะครับ นั่นก็คือ Lookalike คนที่เคย inbox นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูในคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ก่อนอื่นเลย คนที่จะทำตามผมได้เนี่ย คุณจำเป็นต้องใช้ตัวจัดการโฆษณาทำโฆษณาบนคอมพิวเตอร์นะครับ ถึงจะสร้างกลุ่มเป้าหมายนี้ได้ เรามาเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้เรามาดูวิธีทำในคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่จะสร้างกลุ่มเป้าหมาย Lookalike คนที่เคย inbox เข้ามาหรือคนที่เคยส่งข้อความเข้ามาเนี่ยต้องทำสองขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกคือเราต้องสร้างกลุ่มเป้าหมายคนที่เคยส่งข้อความเข้ามาก่อน พอได้กลุ่มเป้าหมายที่เคยส่งข้อความเข้ามาแล้ว เราค่อยเอากลุ่มเป้าหมายเนี่ยไปทำ Lookalike อีกรอบหนึ่งนะครับ มีสองขั้นตอนผมแสดงทั้งสองขั้นตอนเลย จากหน้าจอนะครับต้องใช้ตัวจัดการโฆษณา นี่คือหน้าจอตัวจัดการโฆษณานะครับ ไปที่เมนูนะครับ แล้วก็สร้างกลุ่มเป้าหมาย คุณหาคำว่ากลุ่มเป้าหมายนะครับ แล้วกดกดไปที่กลุ่มเป้าหมาย ง่ายๆ คือเข้าไปในในหน้าที่สร้างกลุ่มเป้าหมายที่คุณเคยสร้างนะครับ ลำดับแรกเราจะสร้างกลุ่มเป้าหมายคนที่เคย inbox ส่งข้อความเข้ามาในเพจของเราก่อนนะครับ วิธีสร้างก็สร้างกลุ่มเป้าหมาย มันจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเอง หรือเรียกว่า custom audience นะครับ อยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ พอคุณคลิกเข้าไป คนที่เคย inbox เข้ามาจะเข้ามาที่เพจของเรา เราเลยเลือกเพจ Facebook ตัวนี้นะครับ กดถัดไป อ่าแล้วเราก็เลือก เพจของเราเช่น SME Jump ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนี่คือเราจะสร้างกลุ่มเป้าหมายคนที่เคย inbox หรือส่งข้อความเข้ามาก่อน เหตุการณ์ที่เราต้องการเราต้องคลิกเข้าไปนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ คุณลองดูตรงตรงนี้นะครับ ผู้คนที่เคยที่ส่งข้อความถึงเพจของคุณ อย่างนี้ครับ นี่คือกลุ่มเป้าหมายของคนที่ส่งข้อความมาที่เพจ แล้วก็จะมีบอกว่าเราจะเก็บข้อมูลไว้กี่วัน คนส่งเข้ามาแล้ว เราจะเก็บเขาไว้ในในกลุ่มเป้าหมายเราสักกี่วัน ถ้าค่านี้ สามร้อยหกสิบห้า วันก็ประมาณว่า ถ้าผมส่งข้อความมาที่เพจของคุณเนี่ย จะอยู่ในกลุ่มเป้าหมายของคุณสามร้อยหกสิบห้า วันเลย ซึ่งมันนานมากเลย นี่แล้วแต่สูงสุดได้ สามร้อยหกสิบห้า วัน ถ้าคุณบอกว่าโอ๊ยไม่เอามันอาจจะเยอะเกินไป เราอาจจะตามเฉพาะเราอาจจะเฉพาะคนที่เพิ่ง inbox มาใหม่ๆ เช่น หนึ่ง เดือนพอก็ตั้ง สามสิบ วันอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วคุณก็ตั้งชื่อกลุ่มเป้าหมายได้เลย คน ที่ส่งข้อความเข้ามา สมมติผมเขียนอย่างนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบหก ผมเขียนอย่างนี้ไว้ก่อน อย่างนี้นะครับ พอตั้งชื่อเสร็จนี้เสร็จแล้วนะครับ ถ้าคุณเลือกตามหน้าจอเนี่ยเรียบร้อยแล้วคุณสามารถกดปุ่มสร้างกลุ่มเป้าหมายได้เลย พอกดสร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับ บนหน้าแล้วกดเรียบร้อย บนหน้าจอใหม่ของคุณ บนหน้าจอของคุณจะมีกลุ่มเป้าหมายโผล่ใหม่โผล่ขึ้นมาคือคนที่เคยส่งข้อความเข้ามา เราเลือกไว้ สามสิบ วัน ภายใน สามสิบ วันเนี้ยเขาจะเก็บไว้ในกลุ่มเป้าหมายนี้ เสร็จแล้วอย่างที่ผมบอกผมทำสองขั้นตอนขั้นตอนแรกเราได้ละคนที่เคยส่งข้อความเข้ามา ถ้าคุณต้องการจะไปทำโฆษณาหลอกหลอนก็ทำได้แล้วนะครับ หลอกหลอนคนที่เคยส่งข้อความเข้ามา แต่สิ่งที่เราต้องการคือเราจะเอาคนคนนี้ไปทำ Lookalike ให้ Facebook ไปหามาอีก หกแสน คน เพราะคนส่งข้อความของเราเข้ามาเขาไม่เยอะอะไรนะ หลักร้อยกว่าคน เราอยากจะได้คนเยอะๆที่มีลักษณะคล้ายๆกับคนที่เคยส่งข้อความมา ก็ใช้ Lookalike เป็นตัวช่วยนะครับวิธีสร้าง Lookalike ก็อยู่หน้าเดิมครับตัวในหน้ากลุ่มเป้าหมายนะครับ กดสร้างคราวนี้คุณจะเห็นเลยนะครับ พอกดสร้างกลุ่มเป้าหมายจะมีกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันภาษาไทยนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Lookalike คุณกดได้เลยครับ Lookalike ทำอยู่ สาม ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคุณเอาต้นฉบับมาวางนะครับ ต้นฉบับของเราตอนนี้คือคนที่เคยส่งข้อความเข้ามานะครับ ผมก็พิมพ์เข้าไปเลยคนที่เคยส่งข้อความ คุณเอาเมาส์ไปคลิกก่อนนะครับ แล้วคุณเลือกมาที่แหล่งที่มาอื่นตามนี้เลยนะครับ เพิ่นว่าของผมมีเยอะ ถ้าคุณของคุณมีมีกลุ่มเป้าหมายนะ คุณจะเห็นกลุ่มเป้าหมายที่คุณสร้างตะกี้นี้เลยนะครับ ผมต้อง search หาเอาคนที่เคยส่งข้อความมา โอเค คนที่ส่งข้อความเข้ามา สิบหก Jan วันนี้เลยที่ผมสร้าง งั้นต้นฉบับผมคือคนที่ส่งข้อความเข้ามา แล้วผมอยากให้ Facebook ไปควานหาคนอื่นๆที่เหมือนกัน เหมือนในการศึกษารายได้ ไลฟ์สไตล์รสนิยมนะครับ เอาในประเทศไทย อันดับสองคุณก็เลือก ประเทศไทยนะครับอันดับสามเป็นขนาดของกลุ่มเป้าหมาย Facebook มีตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยัน สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้งาน Facebook ทั้งหมดในประเทศไทยมีประมาณ หกสิบ ล้านคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หกสิบ ล้านก็คือประมาณ หกแสน คน ถ้าคุณเลือก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ หกแสน คุณเลือก สองเปอร์เซ็นต์ คุณคลิกที่นี่ ก็เพิ่มอีก หกแสน ก็เป็น หนึ่งจุดสอง ล้านคน เพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำเอา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กลุ่มเป้าหมาย หกแสน คนนี้จะเข้มข้นสุดความหมายคือกลุ่มนี้จะลักษณะเหมือนกับต้นฉบับคุณมากที่สุดคือมีคุณภาพมากที่สุดนั่นเอง ผมก็กดสร้างได้เลยนะครับ พอกดสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็จะมีกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันหรือ Lookalike เพิ่มขึ้นมาแล้ว ก็เรียบร้อยแล้วคุณสามารถเอากลุ่มเป้าหมายนี้ไปยิงโฆษณาได้ถ้าคุณเคยทำโฆษณาอยู่แล้วนะก็นำไปยิงโฆษณา เข้าไปในกลุ่มเป้าหมายนี้ได้เดี๋ยวผมเลือกให้ชี้ให้ดูว่าเวลายิงโฆษณาเลือกยังไงนะครับเผื่อคุณจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยเวลายิงโฆษณาคุณไปที่ตัวจัดการโฆษณานะครับ สมมุติผมจะยิงโฆษณาแบบข้อความผมกดสร้างใช่ไหมฮะ แล้วเราก็เลือกแบบข้อความ ผมทำเร็วหน่อยนะครับเพื่อจะไปชี้ให้ดูว่าจะเอาไปใช้ตอนไหนนะครับ และตอนนี้จะเป็นแคมเปญตรงแคมเปญคุณก็จะใส่เงินใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นผมใส่วันละห้าร้อยบาท อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วผมจะไปตรงตำแหน่งชุดโฆษณา ชุดโฆษณานี้เราจะเลือกกลุ่มเป้าหมายถูกไหมครับไอ้อย่างอื่นผมละไปนะตรงนี้ฮะปกติคุณเลือกกลุ่มเป้าหมายคุณจะมาเลือกเพศอะไรอยู่จังหวัดไหนอายุเท่าไหร่ความสนใจอะไรแต่คราวนี้เราจะเลือกกลุ่มเป้าหมาย Lookalike ตัวตะกี้เนี่ยที่เราเพิ่งสร้างไว้เพื่อจะยิงโฆษณาไปหากลุ่มคนที่คล้าย Lookalike ของคนที่ inbox เข้ามาคุณกดตรงนี้ครับกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองครับคุณเอาเมาส์คลิกเข้าไปเลย นะครับแล้วคุณก็เอาเลือกกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันในนี้จะมีกลุ่มเป้าหมายที่คุณสร้างอยู่ตะกี้นี้นะครับโผล่ขึ้นมาในนี้นะครับ อ่าผมก็มีตัวนี้ กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันคนที่ส่งข้อความเข้ามาเห็นไหมครับ ตะกี้เราเพิ่งสร้างแล้วเนี่ยคือวิธีนำมาใช้เหมือนในชุดโฆษณามันมาใช้ตรงชุดโฆษณานั่นเอง ถึงตรงนี้ข้อมูลของกลุ่มเป้าหมายมันอาจจะยังไม่อัปเดตนะสุดท้ายเดี๋ยวจะมี หกแสน คนต้องรออีกหน่อยนึงตอนนี้ผมเพิ่งสร้างมาเลยคุณเห็นว่าน้อยประมาณพันกว่าคนนะครับตรงนี้คุณอาจจะปรับแต่งนิดหน่อยถ้าเป็นผมผมก็ปรับแต่งอายุเท่านั้นเอง เช่นผมบอกว่ากลุ่มเป้าหมายผมเนี่ยไม่รู้มี หกแสน คนแต่ผมเอาประมาณอายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ อะไรแบบเนี้ยแล้วคุณก็ยิงโฆษณาต่อได้เลยพอเห็นภาพไหมครับงั้นผมมาทำตรงนี้ให้คุณดูว่าตำแหน่งที่เอาไปใช้ยังไงแล้วก็แล้วกันนะครับทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการสร้างกลุ่มคนเรียกว่า Lookalike ของคนที่เคยส่งข้อความเข้ามาหาคุณนะครับเพื่อเป็นไอเดียในการหากลุ่มเป้าหมายใหม่ๆในการยิงโฆษณา Facebook ของคุณครับ ขอบคุณครับที่ชมวิดีโอของผมหวังว่าวิดีโอตัวนี้จะช่วยคุณมีกลุ่มเป้าหมายเจ้า Lookalike เนี่ยไปลองยิงโฆษณาดูนะครับถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์คุณสามารถกดปุ่ม subscribe และปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้นะครับหรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับผมจะทำวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี จัมป์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ขอให้ยอดขายของคุณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ
Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me.